เปิดสเปกหนุ่มในฝัน พลอย ภัทรากร ยืนยันตอนนี้โสดจีบได้ นักแสดงสาวพลอย ภัทรากร ยืนยันชัดเจนว่า หนูไม่ใช่มือที่สาม หลังจากถูกชาวเน็ตจับโยงปม เลิกราระหว่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่า ราณี โดยสาวพลอยชี้แจงว่าไม่ได้สนิทกับพี่เวียร์มากไปกว่าคนอื่น ที่ไปทำงานด้วยกันก็ทำกิจกรรมเป็นกลุ่ม สนิทกับทุกคนเท่าๆกัน สำหรับพลอย ภัทรากร ตั้งศุภกูล เป็นสาวเหนือที่มาจากจังหวัดลำพูน จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เกียรตินิยมอันดับสอง ปัจจุบันกำลังศึกษาเนติบัณฑิต และเตรียมสอบตั๋วทนาย พลอย ภัทรากรได้เข้าสู่วงการบันเทิงและสัญญากับช่องสาม แต่ตอนนี้ผันเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัว เคยมีผลงานมากมายอาทิ สุภาพบุรุษจุฑาเทพ ตอน คุณชายรัชชานนท์ โดยรับบทเป็นจันทา เวียงร้อยดาว หนึ่งในซวง รากนครา คมแฝก ส่วนสถานะตอนนี้พลอยเปิดเผยว่า โสดมานานกว่าสองปีแล้ว ใครที่แอบชอบพลอยอยู่ก็จีบได้ และเธอยังเคยเปิดใจกับรายการจีบหนูหน่อย เกี่ยวกับเรื่องความรักว่าเธอเป็นคนที่ศรัทธาเรื่องความรัก ผู้หญิงหลายคนเริ่มความสัมพันธ์กับฝ่ายชาย จากศูนย์ไปร้อยแต่สำหรับเธอแล้ว เริ่มจากร้อยไป ล้าน ส่วนสเปค เธอชอบผู้ชายหล่อ ขาว สูง ตี๋ อายุเยอะและรวย แต่ไม่ต้องขนาดที่ว่าซื้อกับซื้อแหวนเพชรหรือซื้อนาฬิกาให้ เธอแค่ต้องการแค่คนที่มั่นคง สามารถดูแลเธอและลูกในอนาคตได้ก็พอแล้ว ย้ำว่าไม่ชอบคนในวงการ ก่อนที่เธอจะทิ้งท้ายว่าเวลารักใครสักคน สเปคที่ตั้งไว้ก็จะหายไปหมดเลย